นี่เนี่ยเน้นเป็นสีดำตัดแดงนะครับแดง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 เลยนะครับเป็นกันชนหน้าเหล็ก Hamer แบบนี้นะครับนี่คือตัวใหม่นะครับคิ้วล้อก็ทำเป็นแดงซะเลยนะครับเพื่อนี่จะมีไฟ LED ตรงนี้นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ขนาด 8 นิ้วเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับบอกข้อมูล สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องต๋องโปรฟอร์ดทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับต๋องจะพามาชมรถหล่อๆคันนี้นะครับ คันนี้เป็น 4 ประตูนะครับรุ่น XLS นั่นเองนะครับ นี่คือเปิดตัวมาใหม่เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ราคา 1,879,000 บาทนะครับ มีทั้งตัว 4 ประตูแล้วก็ตัวแคปเลยนะครับ นี้เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าวันนี้เขาแต่งอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยเน้นเป็นสีดำตัดแดงนะครับ แดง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 เลยนะครับ วันนี้มีกี่แดงเดี๋ยวพามาดูนะครับเริ่มกันด้วยด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้ามากับชุดแต่งนะครับ เป็นกันชนหน้าเหล็ก Hamer แบบนี้นะครับ นี่คือตัวใหม่นะครับ นี่คือตัวใหม่ของชุดแต่งกันชนหน้าเหล็ก Hamer นะครับ ดูยังไงนะครับสำหรับตัวใหม่ก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็จะมีตรงนี้เขียนคำว่า Hamer นะครับที่เป็นอักษรยางอักษรที่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของตัว Hamer นะครับ แล้วก็ดีไซน์ตรงนี้เขาจะดีไซน์มาใหม่นะครับ เพื่อให้มันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นสำหรับตัวกันชนหน้าตัวนี้นะครับเขาก็จะเว้นใส่ตัว winch ลากไว้นะครับ ตรงนี้เพื่อให้เราได้ใส่ตัว winch ลากจูงได้สบายมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็มีตัวเรดาร์นะครับ แล้วก็มีแผ่นติดแผ่นป้ายทะเบียนตรงนี้เพิ่มเข้ามาด้านล่างนะครับ ก็ใส่ตัวกันแข้งนะครับที่เป็นของ Hamer เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็การเศษหินเศษทรายนะครับที่จะกระเด็นเข้าห้องเครื่องนะครับที่จะกระเด็นเข้าตัวหม้อน้ำนะครับ ตัวหม้อน้ำต่างๆ ในห้องเครื่องตรงนี้ครับตัวนี้ก็จะกันไว้ได้อย่างดีเลยนะครับเนาะห่วงลากจูงมีเหมือนเดิมนะครับสองฝั่งนี้ลากจูงได้น้ำหนักอยู่ 2 ตันกว่าๆเลยนะครับลากจูงได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ มีไฟนะครับตัดหมอก 2 ดวงแบบนี้ปกติเลยนะครับนี้มาพร้อมรุ่นกับตัวกันชนหน้า Hamer อยู่แล้วเนาะด้านบนนะครับมาดูในส่วนของตัว กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้า Ford FOD ทรง Raptor V6 นะครับมีไฟ LED 3 จุดนะครับก็เพิ่มความหล่อแล้วก็ความเท่และที่สำคัญตรงนี้อย่างที่ต้องบอกอันนี้เป็นแดงที่ 2 แล้วนะครับแดงตัดดำของตัวกระจังหน้านะครับสีแดงแบบนี้เลยนะครับทำขอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะติดในส่วนของสกู๊ปนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับขนาดเต็มนะครับเต็มฝากระโปรงเลยนะครับก็ทำเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ตัดขอบด้วยสีแดงนะครับมาพร้อมกับโลโก้ม้าตรงนี้นะครับเพราะว่าคันนี้เน้นเป็นม้าเลยนะครับด้านข้างก็เป็นม้าเดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนของตัวไฟหน้าในรุ่นของ XLS นะครับราคา 800,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับจะได้ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED นะครับ LED Reflector นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบนี้นะครับสวยงามแน่นอนนะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Ford ตัวใหม่และคือไฟ C-Cam แบบนี้ก็ได้ไปด้วยเป็นไฟ LED ด้วยนะครับนะเป็นระบบใหม่แล้วนะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับรถคันนี้นะครับยกเพิ่มมา 2 นิ้วด้วยกันนะครับด้วยชุดโช้คเดิมนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเขาติดอะไรบ้างนะครับแดงที่ 3 มาดูตรงนี้กันก่อนเลยนะครับนี่คือตัวคิ้วล้อนะฮะคิ้วล้อตรงนี้ก็มาเป็นสีแดงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยอย่างที่ต้องบอกเนาะรถมันดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยแดงคิ้วล้อก็ทำเป็นแดงซะเลยนะครับเพื่อให้มันสวยแบบนี้นะครับอ่ะก็จะเป็นคิ้วล้อหมุดน็อต6 นิ้วสีแดงแบบนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวล้อแม็กแล้วก็ยางกันนะครับว่าเขาติดอะไรมานะครับ ตัวแม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ 20 นะครับ offset ลบ20 offset ลบ44 นะครับ ตัวนี้จะมีความลึกเข้าไปค่อนข้างประมาณหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ล้อมันกว้างขึ้นมานะครับ ตรงนี้พอกว้างขึ้นมาปั๊บเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกินนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ล้อมันล้นนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ดูมันดูทรงมันสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ยางจะดูใหญ่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ยางตัวนี้ก็ใช้เป็นยางโอตานินะครับ ขนาด 33 คูณ 12.5 R20 นะครับ เป็นยาง mud terrain นะครับ ดอกยางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆตัวนี้เข้ากับตัวแม็กได้อย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้ยกเพิ่ม 2 นิ้วอย่างต้องบอกไปนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวปีกนกปรับองศาเพิ่มเข้าไปนะครับ นี่ตัวปีกนกปรับองศานะครับ ก็เพิ่มนะครับในการตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ แล้วก็การตั้งค่านะครับ เพื่อลดการกินหน้ายางนั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับจะโดดเด่นด้วยตัวสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็ทั้งคันเลยนะครับทำเป็นสีแดงนะครับ เป็นตัวม้ากำลังกระโดดแบบนี้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากเปลี่ยนได้สำหรับตัวสติกเกอร์เปลี่ยนได้หมดสำหรับตัวสติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเขียนคำว่า Wildtrak ไว้ตรงนี้เป็นสีเทาเนาะ สไตล์สติกเกอร์ก็แล้วแต่คนนะครับว่าชอบแบบไหนก็เลือกกันได้เลยนะครับ อยากจะแต่งแบบไหน อยากจะเปลี่ยนแบบไหนบอกกันได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับ บันไดข้างตรงนี้นะครับ เป็นบันไดข้างของบันไดข้างเหล็กของ TWI นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของปีนี้เลยนะครับ นี่เป็นตัว TWI มันจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะครับ นี่ ลวดลายสวยงามประมาณนี้ มีไฟให้เวลาเราเปิดประตูนะครับ นี่จะมีไฟ LED ตรงนี้นะครับ คือส่องเลยทั้งชิ้นนะครับ กันพลาดในกรณีที่เราจะก้าวลงรถหรือว่าก้าวขึ้นรถนะครับ ก็จะทำให้เราก้าวได้มั่นใจมากขึ้น เพราะว่ามีไฟส่องให้เราเลยนะครับนี่เป็นข้อดีนะครับ ตัวด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็สีคลีนๆเนาะนะครับ สีดำแล้วก็จะมีตัวราวหลังคาเพิ่มเข้ามา ซึ่งเดิมๆแล้วรุ่น XLS จะไม่ได้มีราวหลังคานะครับ แต่ว่าเราก็ใส่เพิ่มในตัวราวหลังคาเพิ่มเข้าไปให้นะครับ เพื่อให้รถมันดูดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ด้านหลังตัว sport bar ตรงนี้นะครับ เป็น sport bar ของ Hamer นะครับ Hamer ตัวนี้เป็น Hamer รุ่นแขนยาวนะครับ เป็น Hamer รุ่นแขนยาวทรง Night Fury นะครับ เป็นทรง Night Fury แบบนี้ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะครับ เพิ่มเข้ามาในตัว roll bar ด้วยนะครับทำให้มันดูเท่มากขึ้นแล้วก็ดูเต็มมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดชุดเหล็ก roll bar ตัวนี้ แนะนำเลยนะครับ สวยมากๆเนาะ ด้านหลังคิ้วล้อนะครับ ก็จะเป็นคิ้วล้อแบบนี้นะครับ สีแดงเช่นเดียวกันเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ นี่เป็นสไตล์แบบนี้ล้อก็เช่นเดียวกันฮะ เป็นขนาดเท่ากันเลยนะครับ 20 นิ้วยาง 33 ของโอตานินั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบนี้นะครับ เป็นไฟท้ายไม่ใช่ไฟท้าย LED นะครับ ตัวนี้เป็นไฟท้ายหลอดฮาโลเจนปกติเลยนะครับ ก็ดูเต็มนะครับ ดูสวยตามสไตล์ของ XLS อยู่แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับในส่วนของตัวกระบะท้ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีส่วนของการครอบกระบะท้ายเข้าไปนะครับ เป็นตัวครอบกระบะท้ายนะครับ สีดำด้านตัดด้วยตัวอักษรสีแดงแบบนี้นะครับ เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับทำให้ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายมันดูรับกันสวยทุกมุมแน่นอนนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัว XLS เนี่ยก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมว่าจะมีกล้องหลังตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับนะมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวอักษร Ranger ด้านล่างตรงนี้นะครับก็ติดเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อให้ด้านท้ายมันดูโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองนะครับไม่ได้ดูเรียบง่ายจนเกินไปเนาะ ด้านล่างสุดนะครับตัวกันชนท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Hamer นะครับเป็นกันชนและเหล็กของ Hamer มีไฟสปอตไลท์2ดวงนะครับตรงนี้ก็เพิ่มเข้ามานะครับเวลาเราถอยนะครับก็จะมีไฟสปอตไลท์2ดวงนี้นะครับเข้ามาช่วยในกรณีที่เราใส่เกียร์ถอยก็เพิ่มแสงสว่างให้กับท้ายรถได้อย่างดีเลยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวภายในบ้างนะครับว่ารุ่น XLS เนี่ยนะครับภายในเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับ นี่ ภายในนะครับตรงนี้เนี่ยมีการอัปเกรดในส่วนของตัวเบาะมานะครับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะด้านข้างนะครับก็จะเป็นแผงประตูสีดำแบบนี้นะครับไอ้ที่เห็นสีแดงตรงนี้นะครับเป็นการทำเพิ่มเข้ามานะครับเดิมแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นสีธรรมดานะครับเป็นสีเบจธรรมดานะครับตรงนี้เราทำการเปลี่ยนนะครับหุ้มหนังให้นะครับเพื่อความสวยงามเนาะก็จะเป็นด้ายสีแดงแบบนี้ ก็จะสวยงามมากขึ้นแล้วก็ดูหรูหรามากขึ้นนะในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย ไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า3ก้านนะครับตรงนี้สะดวกสบายแน่นอนนะครับฟอร์ดให้พวงมาลัยไฟฟ้ามาทุกรุ่นรวมถึง XLS ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมีปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับนี่ก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับด้านขวานะครับก็ควบคุมในเรื่องของหน้าจอนะครับหน้าจอเรือนไมล์ขนาด8นิ้วเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับบอกข้อมูลครบถ้วนนะครับตรงนี้สวยงามแน่นอนเนาะทีนี้ถัดไปในส่วนของตัวจอกลางนะครับจอ Full Entertainment ต่างๆนะครับจอ Entertainment ตรงนี้จอกลางนะครับก็มีขนาดอยู่ที่ 10.1 นิ้วนะครับเป็นจอแนวตั้ง สมัยใหม่แล้วนะครับสัมผัสได้นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายรวมถึงแอป Ford Pass แล้วก็ Sync 4A ใหม่ล่าสุดเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของตัวด้านล่างไล่ลงมาก็จะเป็นปุ่ม Air นะครับเป็น Air Zone เดียวนะครับเนาะเป็น Air Zone เดียวล่างถัดมาก็จะเป็นหัวเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับ XLS ก็จะมีตัวเกียร์ออโต้เนาะเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวเบาะนะครับอย่างที่ต๋องบอกไปว่าเบาะคันนี้นะครับเราหุ้มหนังมาให้นะครับเป็นเบาะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยทำให้มันดูหรูหรามากขึ้นนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะเลือกได้นะครับตัวเบาะหนังเนี่ยว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้แล้วก็เดินด้ายสีแดงนะครับหรือเราจะเปลี่ยนเป็นแบบอื่นก็ได้นะครับเพื่อให้มันถูกใจเราได้หมดนะครับได้หมดเลยเนาะ เป็นไงกันบ้างครับคันนี้เนี่ยสวยจริงๆนะครับทั้งคันเลยนะออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับนี่คือรุ่น 4 ประตู XLS นะครับตัวใหม่ล่าสุดของ Ford นั่นเองครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 879,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่งได้แบบนี้ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับต่อจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างตรงนี้เบอร์นี้นะครับสามารถแอดไลน์โทรได้เลยนะครับวันนี้ใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาถามรายละเอียดกันได้นะครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาชมนะครับตอนนี้ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยวันนี้ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากครับสวัสดีครับ